มื้อนี้ได้ผักลืมผัวพี่น้องจ๋า ผักลืมผัว ยังมีคือเก่าจ้ะ แต่สาวโอ๋ก็บ่เคยลืมพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็บ่ลืมพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันดีดี เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บแซ่บ ลืมบ่ได้พี่น้อง <laughs> มา สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋ได้ตำซั่วพี่น้องจ๋า พร้อมหมูกรอบ พ่อบ้านเฮ็ดคือเก่าพี่น้องพุ้นนะ อยากให้ฟังเสียง โอ้ย รับประกันความกรอบแน่นอนพี่น้องจ๋า แซ่บจวดจัดคือเก่านะพี่น้องเด้อ มา สำหรับสาวโอ๋ลายอย่าหา ยำ <laughs> หาสเกลอะไร แก่ข้าวพี่น้องจ๋า วันนี้หมูกรอบขาวนะพี่น้องเด้อ ต้องจัดด้วยน้ำอมฤตคือเก่าพี่น้องจ๋า มาจวดพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า หมูกรอบ หมูกรอบฝีมือพ่อบ้านอีกแล้ว ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้จ้ะพี่น้องจ๋า มา ใส่ข้าวกระปุ้นเฮา โอ้ย น้ำลายแตก เห็นปลาแดกแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มา สุดยอด กรอบ มื้อนี้ได้ผักลืมผัวพี่น้องจ๋า ผักลืมผัว ยังมีคือเก่าจ้ะ แต่สาวโอ๋ก็บ่เคยลืมพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็บ่ลืมพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันดีดี เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บแซ่บ ลืมบ่ได้พี่น้อง <laughs> มา เหี่ยปากเหี่ยคอพี่น้อง กระเทียม กระเทียมโทนดอง เพีย บู คำนี้ไหม ปวดโพ ปวดโพโมบักแตงพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่น้องมาปาดมันใหญ่แต่ก็หลังทางก็เด้อ ไม่มีคำไหนที่สาวโอยัดไม่เข้า <laughs> แย่ไปแล้วกันยัดเขาซะ แซ่บก่อน ขอกันสุดๆพี่น้องจ๋า ตำซั่วกับหมูกรอบ แซ่บกันแฮง ใส่อีตู่ วันนี้ผักสองอย่างพี่น้องจ๋า ผักอีตู่กับผักลืมผัว กรอบสุดยอด ถูกใจครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้แพมกัน แซ่บอีหลี เนื้อมัน ตรงส่วนเนื้อมันพี่น้อง ตรงเนื้อมันให้กินคำใหญ่นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะแค้นนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะแค้นค่ะ ถูกใจค่ะ หาวดองๆ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง โอ้ มือตำแบบเอาเจาะพี่น้องจ๋า ใส่กระปุ้นอยู่สี่จับ ตำแบบเอาเจาะพอแซ่บ แบบนี้นะ